แล้วในตอนเนี้ยเราจะมีการแจ้งความกลับไหมหากมีการพิสูจน์แล้วว่าเราไม่ได้มีความผิดจริงตามการกล่าวหา ไม่ว่าจะเป็นสสหรือคนที่มาร้องเรียนเราเนี่ยพี่
ครับตอนนี้ก็มีทีมทนายดำเนินการในส่วนนั้นและดูแลในส่วนนั้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมบอกแบบนี้ นะแต่ผมไม่อยากออกไปตอบโต้บนโซเชียลเพราะเดี๋ยวจะเอาประเด็นว่ามันเป็นการตอบโต้กันบนโซเชียลเอาไปใช้ต่อสู้ในชั้นศาลอีกนะใครกล่าวหาอะไรผมพิสูจน์ได้เนี่ยหน่วยงานตรวจสอบแล้วผมไม่ผิดก็คุณก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทุกคนพูดไป นะครับนะมีบางคนเนี่ยออกมาโอ้ยผมใช่แน่ผมไอ้นี่แน่ทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนไม่มีใครไม่มีการเอาหลักฐานอะไรมายืนยันหรือว่าไม่มีอะไรเลยมีเพียงแค่คำกล่าวหาลอยๆ นะแล้วตัวผมก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่ไม่ได้ทำแล้วการพิสูจน์ออกมาแล้วว่าวันนี้ไม่มีการกดเงินสดออกมาเลย คุณรับผิดชอบคำพูดไหม ก็ตอนนี้มีทีมทนายดูแลอยู่หลายทีมนะครับผมบอกแบบนี้ นะก็ดำเนินการก็ว่ากันไปนะทุกคนต้องรับผิดชอบในคำพูดของตัวเองให้ได้ครับ